ครับเราตั้งเป้าปีนี้เราจะโตประมาณ 15-20% นะครับใน quarter 1เนี่ยเราโตประมาณ 18% ซึ่ง quarter 2เนี่ยเราก็น่าจะได้ตามเป้านะครับถามว่าเราเติบโตจากอะไรบ้างเราเติบโตจากการขยายสาขาและมีเปิดสาขาใหม่ทั้งหมด 14 สาขาปีนี้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น Same Store Sales Growth เนี่ยเราโตติดต่อกัน 7 quarter แล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะเป็นบวกๆไปตลอดทั้งปีนี้นะฮะอีกส่วนหนึ่งคือเรามีบริษัทเฮลท์เน็ตจำกัดทำเรื่องผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ๆนะฮะปีนี้เรามีผลิตภัณฑ์ออกใหม่ๆประมาณสัก 20 กว่ารายการ ก็คือออกตั้งแต่ quarter 1 quarter 2 quarter 3 เลย ซึ่งคาดว่าทั้งหมดนี้จะทำให้เกิด gross margin ที่เยอะขึ้น และทำให้ยอดขายเนี่ยเป็นไปตามเป้าครับครึ่งปีหลังนะฮะก็ยังมีเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะออกอีก 10 กว่ารายการด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องผิวเรื่องผมนะครับเราคาดว่าจะช่วยทำให้ gross margin เพิ่มขึ้นและเพิ่มยอดขายได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็เรื่องของการเปิดสาขาครึ่งปีแรกเนี่ยเราเปิดได้ไม่เยอะมากประมาณสัก 3-4 สาขาครึ่งปีหลังเนี่ยจะเปิดที่เหลือจนครบ 14 สาขาครับก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็จะเห็นยอด ATK ที่ขายดีขึ้นอย่างชัดเจน เรามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องของลดการสะสมเชื้อไวรัสไม่ว่าจะเป็นพ่นปากหรือพ่นจมูก ก็เลยเป็นจังหวะที่ทำให้ยอดขายกลุ่มนี้ขึ้นด้วยนะครับก็จะเพิ่ม gross margin เราด้วยครับจริงๆเราก็ได้ยินมาตลอดว่าเศรษฐกิจภาพรวมไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่าด้วยการที่เราเป็นธุรกิจยาและเป็นหนึ่งในปัจจัย4นะฮะผลกระทบไม่ค่อยมีนะครับก็คนยังต้องใช้ยาเป็นปกติอยู่ แล้วก็ยังมีอาการการเติบโตประมาณระดับ 15-20% อยู่ครับก็ HL คือเป็นหุ้นพื้นฐานจริงๆเป็นเรื่องของยาเป็นเรื่องของสิ่งที่มันใกล้ๆตัวมากเป็นร้านขายยาเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับก็ฝากนักลงทุนทุกท่านด้วยครับ